ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามครึ่ง
พี่นุ่นไม่ใส่ถุงมืออ่ะไม่ใส่ถุงมือกันแล้วเนี่ย
เกือบเกือบตีสี่ไม่มี เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดดอยกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันอีกทีว่าข้างบนจะกี่องศา
ตอนนี้กี่องศาคะที่นี่
ตอนนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
กี่องศาพี่สัน
ประมาณเก้า ประมาณเก้าหรือแปดได้นะ
พี่สันอยู่ไหนพี่สันอยู่ไหน
โอ้โห
เห็นแต่ฟัน <laughs> กี่กิโลพี่เดี๋ยวนี้ไปนู่น
สามจุดห้าครับ
สามจุดห้ากิโล
เค เอ็ม
สบาย
สบาย สบายละ ไป ไปเลย
อืม
เจไปแล้วเหรอ
เจลงไปแล้วเหรอ อ้าว
แม่งเอ้ย
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ได้อยู่ค่ะ
มอนแรก
ม่อนแรกยังได้อยู่ ไป
เจมันลงไปตอนไหน
ไปกันต่อ
พี่เตยอ่ะไปด้วยไปด้วย
ได้ยินพี่สันพูดนึกว่าพูดเล่น
แป๊บนึงเอาไป
พักก่อนไหม
เลยลึก
เป็นไงบ้างคะ
ไม่เห็น
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เลยครึ่งทางแล้วค่ะ
เลยเลยมาแล้ว
ตอนแรกก็มากันแปดคน เหลืออยู่สาม
หายไปไหน
เลยหายหายไปทีละครึ่ง
แล้วคนมีไฟฉาย ดันเอาไฟฉายไป
นอกจากไฟฉายแล้วมันเอาอะไรไปอีกคะ
เอาน้ำไปด้วย โอ้
คนคนนั้นชื่อ
ไอเจ
ทำไมเรียกน้องไอ้อ่ะ
มันคือไอเจ ออกจากเต็นท์มา โอ้ยเดี๋ยวกูเป็นแผนกเสบียงให้ ทุเรศน้ำอยู่ในนั้นสามสี่ขวด
มุกบอกว่าไงนะ อะไรที่เติมเจ้า
หืม
อะไรที่เติมเจ้าจะดูสอบ
เจ้า
เจ้าเหี้ยทุเรศมาก
บรรยากาศระหว่างทางนะคะนี่ไกด์ของเรา
อีกกิโลครึ่ง
มีครึ่งต้องพึ่งเจ้า ไป
ตอนนี้หมอกลงจัดมากเลยค่ะ เราต้อง ต้องมาดูว่าโทรศัพท์จะถ่ายเห็นแค่ไหนอยากให้ดูไปดู
นี่ไงนี่ไง นี่นี่เห็น เห็นไว้เห็น อืม
ลงหนามากลงเป็นน้ำเลยน้ำค้างเลย
เห็นกันไหมเห็นกันไหม
โอ้ย
นี่คือหมอกนะคะ
ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าสี่สิบ เราใช้เวลาในการเดินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมงนิดๆ ประมาณนั้นไม่เกิน เรานั่งรอเวลาพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตอนแรกคิดว่าจะ ขึ้นมาถึงนี่สว่างด้วยซ้ำ แต่ก็ ไม่เลยไม่มีวี่แวว <laughs> เชื่อว่าคุ้มแหละ เชื่อว่าเราจะได้ชมทะเลหมอกกันแน่นอน
ตอนนี้ดู
จ้ะ ลมแรงดูดาว
นี่คือหมอกนะคะนี่คือลมที่พัดหมอก สมาชิกผู้รอดเหลือชีวิตเรา มีเพียงเท่านี้
มาสุดมาสุด
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆเราไหมคะ
วันหลังต้องมาซ่อม
น้องบัว ขอสามสามคำสั้นๆให้พวก
มันคือไอเสบียง
ใครจะเบีย
มีเดอะแก๊งมาสมทบอีกสองค่ะ
สวัสดีครับ
คุณ
ช้าแต่มานะ
อันแน่
นี่
เอ๊ะไอ้เสบียง
เบียงตายแล้ว
อีกคนไปไหนอ่ะ
คนไปไหนไป
พี่สันไปไหนไม่รู้
พี่สันติวิเวก
ติดลบปะเนี่ย ติดลบปะเนี่ย
โอ้เมื่อกี้ขึ้นมาถึงดาวเต็มฟ้าเลย
ตอนนี้เวลาประมาณน่าจะสักหกโมงครึ่งอะ
อากาศกี่องศาคะตอนนี้
น่าจะประมาณนะประมาณ
ต่ำต่ำกว่าเจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ดไม่เกินเจ็ด ต่ำกว่าเจ็ด ก็ถือว่าคุ้มที่ได้มา ที่สุดแล้ว
ได้เห็นพระอาทิตย์ไหมคะสรุป
ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นค่ะแล้วก็ หวังว่าจะรอไปเรื่อยๆ เผื่อเผื่อจะได้ อยากจะกางมือให้นะมือแข็ง ไม่ได้จริง
ตดตดดังวะ
พี่นุ่นเลยเดินนำหน้า
ตดดังวะพี่นนท์
เนี่ยทำไมน้องทำอย่างเงี้ย
ก็บอก บอก อะไร
น้องตดใส่พี่เมื่อเช้าที่ในป่า
หนูไม่ได้ตดใส่หนูแค่เรียกพี่นุ่นพี่นุ่น ปุ๋งเงี้ย
ทำไมเราทำอย่างนั้นน่ะ
เปล่า โอ้ดูดิ
ชีวิตขาลงเป็นไงบ้างคะ
สบาย
หืม
บางจะดีนี่อยู่
โอ
เฮ้ยแม่คะนิ้ง้ปะเนี่ย
ไม่คะนิ้งเลยใช่ปะไม่ใช่มั้ง ไม่รู้อะ
เฮ้ย
ใช
ใช
ใช่ดิ่เออ
่
ใช่
สวยจัง มันคือแม่คะนิ้ง เราเจอแม่คะนิ้งตอนขาลงค่ะ นี่ นี่ นี่
แต่ตอนแรกมันอย่างเงี้ยเนี่ย
กินได้ไหม
เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยขวามือเนี่ย
ตอนขาเราเดินขึ้นมาโอ้โห
บอกแล้วใจไม่ได้เนี่ย
โอ้โห
เต่าเต่า
ป่านี่เองที่หอมหอม
นี่นี่
หนาว เต่าเต่าก็หนาว
อะไรอ่ะ
เต่าเต่าอย่าทิ้งเต่าเต่า ไม่เอาพอเลยแบบนี้มา
ว่าไม่ใช่ลงไปถึงเก้าโมงแล้วแหละ
ตัวเหรอ หนูไม่แวะก็ได้ อ๋อนี่นี่นี่
มันไม่แวะเองอ่ะ มันบอกเราไว้อ่ะ
เออ
มันชี้ <laughs> ชี้เป้าอ่ะ
โอ้ยจริงหมอกนี้
เออ
น่าวิ่งเลยนะเนี่ยโดน
เนาะ วิ่งแล้วคนเดินเดินอยู่อย่างนี้เนาะ
อืม โคตรได้ ยังคิดอยู่เลยเนี่ย ไอ้สิบกิโลเนี่ยจะทำไง
ดูดิเนี่ย
อืม
อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ โอ้ย อือหือต้นไม้ต้นนี้ อุ้ย อืมอืม ไปเลยไปเลยเดินก่อนเลย ฉันเดินไปเลย
จริงแม้มันเจอแบบฉันบ้าง สวัสดีครับ ท่านผู้มี มีมีปากการะคุณโปรดทราบ
ทริปของเราวันนี้นะคะกับการขึ้นไปดูทะเลหมอกบน Doi Pha Hom Pok จบลงแล้วค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จได้เห็นหมอกสมใจนะคะ แต่ว่าครั้งหน้าต้องมาอีกแน่นอน เพราะว่าครั้งนี้เราไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น เนื่องจากหมอกมันหนามากๆถึงมากที่สุด จะกลับมาแน่นอนสุดยอดจริงใครที่ไม่เคยมาต้องมาค่ะ บ๊ายบาย เจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร
ทำไรเมื่อกี้ จับกบเหรอ
ที่บ้านเรียกของคาเมนค่ะ
อายไหม
ไม่อายหรอก happy มาก